สวัสดีครับ พระสมเด็จ องค์นี้นะฮะ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่บางขุนพรหม เป็นพระสมเด็จแม่พิมพ์ของ หลวงสิทธิการนะครับ พระสมเด็จ กรุใหม่บางขุนพรหมนะฮะจะแยกแยะได้ตรงตาวัดที่ปั๊มอยู่ด้านหลังนะฮะจะเป็นตาวัดใหม่ อมตรส องค์ไหนที่มีตาวัดปั๊มติดก็ถือว่าเป็นพระกรุใหม่ ซึ่ง ถูกเปิดกรุอย่างเป็นทางการ ในปีพ.ศ. 2500 โดยพลเอกประภาส จารุเสถียรเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ ส่วนองค์ไหนที่ไม่มีตายางตาวัดปั๊มติด ก็ให้ถือว่าเป็นพระกรุเก่านะครับ ถึงแม้จะมี คราบกรุติดมากหรือออกมาในคราวเดียวกัน แต่ไม่มีตา ยางของตาวัดปั๊มติด ก็ถือว่าเป็นพระกรุเก่าทั้งสิ้น พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะฮะ อันดับแรกที่เราต้องมาสังเกตก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ วิธีที่ผมดู อันดับแรกก็คือต้องดูด้านหลังพระนะฮะ ถ้าเส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ก็จะไม่เก็บนะฮะถือว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่น่าจะเป็นพระที่อยู่ในเจดีย์ บางขุนพรหมนะครับ ยกตัวอย่างองค์นี้นะฮะ เส้นสี่เหลี่ยมชิ้นฟักมีโค้งนะฮะ มีปูนงอกนะฮะ อันนี้ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน จากนั้นมาดูที่ผิวพรรณนะฮะองค์นี้การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะฮะสังเกตดูด้านหลัง ผิวเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ซึ่งปกติด้านหลังของพระสมเด็จบางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ น้อยกว่าด้านหน้า ส่วนตาวัดนะฮะไม่ได้เป็นข้อยุติว่าจะเป็นน้ำหมึกสีอะไรหรือตา จะเป็นอย่างไร ถือว่าจะเป็นพระแท้นะฮะ ทั้งนี้ก็เพราะว่า พระหลายหมื่นองค์ที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม การปั๊มตาวัดก็ต้องมีตาวัดหลายอัน แล้วก็มีคนปั๊มหลายคนนะฮะ การปั๊มด้วยมือคนนะฮะ ย่อมไม่มีความเป็นมาตรฐานนะฮะ ดังนั้นบางคนก็ปั๊มติดเต็มบางคนก็ ปั๊มติดไม่เต็มปั๊มฉลับนะ ลืมปั๊มน้ำหมึกก็ทำให้ น้ำหมึกติดไม่เต็มนะฮะตลอดจนหลังพระชื้นไม่ชื้น อันนี้เป็นองค์ประกอบที่ทำให้ตายางของวัด ที่ปั๊มหลังพระ จะไม่เหมือนกัน มาดูด้านหน้านะฮะองค์นี้ด้านหน้าการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน สังเกตดูเส้นซุ้มนะฮะปกติพระพิมพ์ของหลวงสิทธิการ จะเป็นพระที่มีเส้นสายค่อนข้างจะ ลำสันนะฮะแต่ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะฮะ ด้านบนนะฮะมีการเซตตัวทำให้เส้นซุ้มบางลงนะครับ พื้นผิวนะฮะก็เป็นผิวหางกระเบนนะฮะมีปูนงอกขึ้นมานะครับ แล้วก็ มี ลักษณะของขี้กรุจับติดทั่วทั้งองค์เหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังเห็น รูปร่าง ขององค์พระค่อนข้างจะชัดเจน นะฮะไม่มีเส้นไหนที่เสียหายขาดแบ่งไป มาดูด้านข้างกันครับตามขอบก็มีรอยปีกรอยแยกแล้วมีขี้กรุฝังติดนะครับ องค์พระนูนเด่นเป็นสง่านะฮะกดพิมพ์ได้ลึก หัวฐานสิงห์ด้านขวาขององค์พระเราเห็นชัดเจนนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของ พิมพ์หลวงศิษย์เลยนะครับ พื้นผิวนะฮะเป็นผิวของกระเบนแล้วก็มีคราบกรุ ปกคลุมอยู่นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่เกต จรดซุ้มนะฮะ ตาวัดนะฮะ ความเก่าก็ทำให้มีปูนงอกขึ้นมาทับน้ำหมึกนะครับ สังเกตดูผิวนะหาน้อยมากที่ด้านหลังที่เป็นผิวหางกระเบนแบบนี้นะครับ ด้านหน้าก็งดงามคลาสสิกตามแบบฉบับของพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงกันนะฮะ ภาพนี้เป็นด้านหลังตรงมุมนะครับ สังเกตดูปูนงอกขึ้นมานะฮะ เนื้อมีการเซ็ตตัวนะฮะมีความแกร่ง ขี้กรุก็มีเศษไม้ใบหญ้าเกาะจับติดนะฮะ บริเวณตามขอบ นะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจน ผิวนะฮะสูงสูงต่ำๆนะครับเป็นผิวหางกระเบน ตรงนี้นะฮะถ้าทิ้งไปอีกสัก หลายปีนะฮะที่เราเห็นปูนงอกลักษณะแบบนี้ก็จะแข็ง นะฮะ เป็นผิวหางกระเบน กิ่งไม้ใบหญ้านะฮะ ขี้กรุ สังเกตดูขี้กรุนะฮะปั๊มทับเศษของ ต้นไม้นะฮะ สังเกตดูสีของหมึกนะฮะก็แสดงว่าขี้กรุ ลงมาเกาะจับติด บนองค์พระก่อนที่จะมีการปั๊มตาแสดงว่าขี้กรุพวกนี้เกิดขึ้นภายในเจดีย์บางขุนพรหม สังเกตดูปูนงอกนะฮะผิวตรงนี้เป็นผิวหางกระเบนแล้วนะครับ สีของหมึก ก็จางลงนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหน้านะฮะ ถ่ายให้เห็นถึงขี้กรุ ก็คือมีสารพัดอย่างนะฮะขี้ฝุ่นขี้ดิน นะฮะเศษทราย นะเศษหินเศษถ่านนะฮะ บรรยายไม่ถูกนะครับ ที่เราไปเห็นเป็นเส้นแบบนี้เป็นเส้นของ แคนไซต์นะฮะ ต่อแขนนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของแคนไซต์ขึ้นนะฮะ สังเกตดูผิวตรงบริเวณหัวไหล่ตรงหน้าอกนะฮะผิวจะเป็นก้อนเป็นเม็ดนะฮะ เป็นผิวโลกพระจันทร์ผิวมะละ ผิวมะกรูด สิ่งเหล่านี้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ แล้วก็กาลเวลานะครับ อันนี้เป็นผิวหางกระเบนนะฮะ ต้องใช้เวลานานมากที่จะมีลักษณะการงอกของปูน ที่มีความสูงขนาดนี้นะครับ สภาพแวดล้อมในเจดีย์บางขุนพรหมก็เป็นเอกลักษณ์นะฮะ พระกรุอื่นก็ไม่เหมือนนะฮะ อันนี้เป็นเส้นซุ้มนะฮะ อันนี้เป็น ด้านล่างสุดนะฮะถ่ายให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะฮะ ผิวมีการเซตตัวเป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะมีปูนงอกขึ้นมาสูงสูงต่ำต่ำ อันนี้เป็นหัวฐานด้านซ้ายนะหัวฐานล่างสุด บริเวณตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ตรงนี้เป็นหัวฐานเขียงล่างสุดด้านขวานะครับ เส้นสายต่างๆมีการเซตตัวชัดเจน อันนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะหัวฐานหัวสิงห์ด้านซ้ายนะฮะ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านขวา อันนี้เป็นเอกลักษณ์นะฮะอันนี้เป็นลักษณะของก้อนที่ปูนงอกขึ้นมานะครับ หัวเข่าขวานะฮะ พิมพ์ของหลวงศิษย์จะไม่มี การนั่งให้เราเห็นพระบาทซ้ายนะครับ อันนี้หัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร สังเกตดูเส้นคันไซส์นะฮะ ความเป็นธรรมชาตินะฮะเนื้อ มีการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อน ตรงแขนนะฮะเส้นสายขยิบขยิบ ตรงพระอุระก็ชัดเจนนะฮะ ซอกรักแร้ด้านซ้ายของพระพิมพ์ลุงสิทธิ์จะบางกว่า ด้านขวานะครับ พระเกศนะฮะจรดซุ้ม พระพักนะฮะก็มีการเซตตัวให้เราเห็นนะฮะ ผิวลักษณะแบบนี้นะฮะ เกิดจากธรรมชาติสร้างมนุษย์ไม่สามารถจะแกะพิมพ์ ให้มีลักษณะแบบนี้ได้นะฮะ พระเลียนแบบนะฮะก็แค่เอาผ้าไปแช่น้ำอย่างเดียว นะฮะทำให้ปูนงอกขึ้นมาเกาะแต่ว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพบนพื้นผิว ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกระขยายสูงแบบสดๆกันครับ ความเป็นธรรมชาตินะฮะถ้าเราเห็นบ่อยๆเราก็จะแยกแยะง่ายนะฮะ ระหว่างพระที่ มีอายุเก่าถึงยุคนะฮะมีเอกลักษณ์ของบางขุนพรหม กับพระใหม่พระเลียนแบบนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมนะเป็นพระที่ ดูง่ายนะครับ แต่ว่าปลอมยากนะฮะ ตรงไหน เส้นสายเรียบตึง ไม่มีความเป็นธรรมชาติไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ให้คิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จบางขุนพรหม พระสมเด็จบางขุนพรหมกูเก่าก็มีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะฮะคราบกุอาจจะน้อยกว่า การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพมีน้อยกว่านะฮะ แต่พระสมเด็จกลุ่มใหม่ จะมีเอกลักษณ์ชัดเจนก็คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะฮะ เกตดูเส้นซุ้มนะฮะมีการเซตตัวนะฮะเส้นสาย ขยุกขยิกเนื้อมีก่อนมีแหว่งนะฮะ มีหลุมมีบ่อเป็นเนื้อ ผิวมะกรูดผิว ตกพระจันทร์นะฮะ ส่วนพื้นผิวก็แตกต่างกันไปนะฮะพื้นคูหาก็เป็นเนื้อ ผิวหางกระเบนนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง กันครับ ด้านหลัง ของพระองค์นี้นะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูงนะฮะพื้นผิวเป็นผิวหางกระเบนแล้วนะครับ ซึ่งปรากฏพบเจอน้อยมากนะฮะ อันนี้คือลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะฮะอนาคตก็จะเป็นก้อนแข็ง แบบนี้นะครับ น้ำหมึกที่มีสีคล้ำๆนะฮะก็แสดงว่าปั๊มทับขี้กรุ การหยดน้ำยาเช็คไอแคนไซต์นะฮะก็เป็นการพิสูจน์ด้วยหลักวิทยาศาสตร์ นะครับ เพราะว่าถ้าพระที่ทำด้วย ปูนเปลือกหอยนะฮะ แล้วก็ มีอายุเก่าถึงยุคเวลาเราหยดน้ำยาลงไป น้ำยาก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไปนะครับ ถ้าเป็นพระที่ทำด้วยเรซินหรือเป็นพระใหม่ พระทำด้วยปูนปลาสเตอร์น้ำยาก็จะ กระจายหายไปเวลาหยดลงไปนะครับ ฟองอากาศก็จะไม่เห็น ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงมุมนี้ครับ หยดลงไปแล้วนะฮะน้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลมดีนะฮะล้นออกมานอกเฟรมก็ยังไม่หลุดร่วงลงไป นะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาโอเคนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระที่มีอายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักก็คือ ปูนเปลือกหอยนะครับ โอเค เมื่อถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเช็ดน้ำยาออกนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ สังเกตดูสารพัดอย่างเลยนะที่กรุ ไม่ทราบว่ามีอะไรบ้างนะฮะแยกแยะไม่ถูก พระสมเด็จองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกในแบบฉบับของบางขุนพรหม ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นมากแต่เส้นสายต่างๆก็ยังงดงามสมบูรณ์นะฮะ เป็นพระพิมพ์ของหลวงสิทธิการนะฮะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกสร้างไว้แล้วนะฮะแล้วก็ถูกนำมาบรรจุอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณ เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นพระสองครองนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ